ก็คือตอนแรกอะค่ะคุณลุงเขาเดินเข้ามาบอกว่าเขาก็ถามว่า มีงานให้ทำไหมครับ อะไรผมก็ทำได้นะล้างไม่ว่าจะล้างจานทำผักทำครัวผู้ช่วยกุ๊กอะไรก็ทำได้หมดเขาอยากได้งานนะคะ
ให้ลุงทำพาร์ทไทม์นะคะไม่ได้ทำทุกวันอะไรอย่างนี้แล้วก็เราก็ถามเรื่องสุขภาพเขาเพราะเขาเดินแบบหลังค่อมๆเนาะอะไรอย่างนี้ <laughs> ก็กลัวเขาจะทำไม่ไหวแต่เขาบอกเขาทำไหว บางคนบอก ผู้สูงอายุทำงานไม่ได้โน่นเนี่ยแต่ใจเขาสู้นะใจเขาแบบเต็มร้อยอะไรอย่างนี้
เขาทำได้เขาทำได้
แล้วเราก็อยากให้เขา แบบ ทำหนักๆอะไรอย่างนี้แต่น้องๆในหลังครัวเขาก็น่ารักนะคุณลุงไปนั่งพักนั่งอะไรเขาก็ทำไปเรื่อยล้างจาน ล้างผักอะไรอย่างนี้ค่ะ คุณลุงสอบถามนะว่าคุณลุง
เขาเรียบร้อย
เคยเป็นเชฟเคยเป็นทำครัวมาก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ จ้างเป็นรายวัน
เป็นอะไรเป็นครั้ง
ค่ะค่ะ
ไม่ได้โอนเข้าบัญชีสมมติว่าคุณลุงมาทำงานเสร็จก็จะ
จ่ายเป็นเงินสดไป
ให้สตังค์ไปเลย
ก็อยากหัด
เขาก็บอกอยากหารายได้พิเศษเขาบอกเขาอยู่กับแม่เขาว่าอย่างนี้
ใช่ เขาดูแลแม่อยู่เขาอยู่กับแม่สองคน
ใช่ดูแลแม่อยู่ แต่รู้สึกว่าคุณลุงเขาก็หาหมออยู่เนาะ
ลุงเขาก็ไม่ค่อยสบายนะคะเขาก็มีโรคประจำตัวอะไรเขาแต่ว่าก็เราก็ไม่ได้สอบถามว่าเป็นอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เหมือนกับว่าอย่างเราจะให้สตังค์เขาอย่างนี้เขาไม่เอานะเขาบอกว่า ให้ลุงทำงานเถอะอะไรอย่างนี้เหมือนกับว่าตอบแบบจะได้ เขาเรียกอะไรนะ ถ้าทำงานก็มีสิ่งตอบแทนก็คือให้สตังค์ถูกไหมคะอะไรอย่างนี้ถ้าให้เงินอย่างเดียวเขาไม่รับอ่ะเนาะจริง
เพราะว่าคุณลุงเขาเป็นคนเงียบๆค่ะเขาก็จะไม่ค่อยพูดอะไร
แล้วเขาไม่ชอบ
เออ
ออกออกสื่อนะเขาบอกเขาไม่อ่ะ
เออ เขาเป็นคนเงียบๆเขาบ้านเขาอยู่แถวอสมทค่ะแถวแถวฟอร์จูนนะคะแล้วเขาก็นั่งรถไฟฟ้ามา
ใช่
เขาบอกว่าก็สะดวกนะเขาเดินทางมา นั่งรถไฟฟ้ามาสะดวก โอ้บ้านไกลนะแต่เขาก็ตั้งใจมา <laughs> มันอยู่คนละโซนเลยค่ะ ก็คงจะมีหลายๆท่านนะคะที่ว่าแบบ ผู้สูงอายุที่เขาเป็นประมาณเนี้ย
ใช่ เหมือนกับว่า
คือไม่ชอบแบบ
อยู่เฉยๆเนาะ
งอมืองอเท้า
ไม่
ขอเงินลูกๆหลานๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คิดว่ามีหลายๆคนและคุณลุงก็น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นน่ะที่เป็นแบบว่าฉันยังมีแรงอยู่ฉันทำได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ช่วยเหลือตัวเองได้
แต่ ใช่
ไม่อยากเป็นภาระของใครอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
จริงค่ะแล้วที่บอกว่าเออรู้สึกแบบ ที่เรามองอีกมุมหนึ่งคือแบบคนที่เขาสู้ชีวิตหรือว่าบางคนที่เขา ไม่มีโอกาสเนอะ เขาก็ อายุขนาดนี้เขายังอยากจะทำอะค่ะนึกออกไหมคะว่าแบบ เขาทำได้เขาหาเงินได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ภูมิใจใช่ไหมคะ อืม
บางทีก็ทำได้ดีกว่าเด็กด้วยนะ
ใช่เรียบร้อย
ความรับผิดชอบเขามีไงคะ
ใช่ค่ะ
ความรับผิดชอบเขามี